คุยกันนะคุณผู้ชมฮะ
นะฮะ
ก็เป็นเรื่อง ภาพโป้นี่คงไม่คุยแล้วครับ
ครับคุยหลายวันแล้ว <laughs> หลายวันแล้ว
คุยกันจนเหนื่อยแล้วฮะเนี่ยแต่ว่า
อืม
ซัมซุงซวยนะฮะ
สามรุ่นน่ะ <laughs> สามรุ่นน่ะที่มีขาย
ซัมซุงซวย
ที่เข้าไปได้ก็มีสามรุ่นนี้
เนี่ย
ซัมซุงสามรุ่นี
อ โฟนแบล็คเบอร์รี่ไม่เป็นไร
ไอโฟน
นะฮะซัม
ราสเบอร์รี่
ซังซวยฮะซัมซัง
ซัมซัง <laughs> ซัมซุง
นี่ในภาพเจ้าหน้าที่เขากำลังต่อสัญญาณ
ครับทดลอง
จากมือถือและ iPad นะครับไปยังจอพลาสมา
เอาแล้วครับ
ผมว่ามือถือ Android สามารถส่งภาพขึ้นจอได้อ้าว Android ซวยอีก
อ้าว เออ <laughs> แต่ก็กำลังหาเบอร์นี่เบอร์ที่ส่งสัญญาณขึ้นไปอ่ะ
ล็อกเป้า86เครื่อง
โอ้ แสดงว่าในนั้นมีใช้กัน86 ครั้ง
นี่ระดมมือโลนะ
มือโลคือ
มือโปร
<laughs> มือโปร
ไม่มือโปรต้องหาได้นานแล้วอันนี้มือโล
เออมือโลใช่ไหม
หาอยู่งงไอ้หายังไง
<laughs> เออ
ก็ใส่ password สิพี่
อืม
ที่ผ่านมาไม่ใส่ password ก็งี้แหละ
เกิดเออใช่ออนไลน์อยู่ตลอด
นะครับก็เขาก็ แม้แต่ถ้าเป็นสสทำเองนี่ก็
เออไม่เพื่ออะไรเนอะอยากดัง
แกล้ง
อยากดัง
ไง
อืม
แวบเดียวคิดว่าจับไม่ได้แหม
เออมันไม่ใช่เรื่องน่าจะยากนะ
เรื่องนี้ไม่คุยเรื่องโป๊นี่นะครับแต่คุยเรื่องนี้ฮะ
สำหรับเนี้ย ไม่น่าคุยละ คุยเรื่อง
ลุยบ้านหรูตะลึงรวยอื้อผู้คุมนครศรีฮะนี่
อ่า อ๋อ
สสนี่ฮะเมาลักพ่ายลักผู้คุม
อ่า
พ่ายเงินนักโทษไม่ใช่อันนี้ครับ
ไม่ใช่นี่ครับเป็นภาพหัวข้อข่าวครับ
อันนี้ครับอันบนครับอันบน
หัวข้อข่าว
ผู้คุมพ่ายเงินนักโทษ
อืม ตายแล้วเหมือนพ่ายรัก <laughs> พ่ายรัก
คิดเห็นยังไงข่าวต่อไปนี้ฮะข่าวผู้บัญชาการเรือนจำนครศรีธรรมราชรับสารภาพ พ่ายเงินนักโทษ
เลย
พ่ายอำนาจเงินนักโทษ
เลยปล่อยเลยตามเลย
เลยนักโทษทำอะไรกันได้
เออ
ขายมือถือขายสารพัดอย่างเอามีอย่างนี้อีก แต่เห็นบอกว่าผู้คุม
โอ้โห
มีบ้าน
กี่ล้านนะ
โอ้โห ก็คงหลายอยู่แล้วเจ้าหน้าที่อีก12หลังค้นหมด
มีบ้านราคากี่ล้านน่ะหลายล้านนะ ครับ
เงินตรึม
โดน
นะฮะเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับ
โดนย้อนรอย เห็นลื้อไปครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วนี้ก็ตลบหลังอีกทีหนึ่งก็ยังมีกันอีก
ฮะนั่นแหละ
อืม ก็บอก
เงินมีอำนาจจริงๆเงินง้างอะไรก็ได้เงินง้างลูกกงคุกก็ได้ฮะงี้
อืม โอ้ไฟ เออ เออ โหแต่ผมตกใจนะข่าวเขาบอกว่าไฟแช็กข้างนอกที่ปกติอะข้างนอกก็ขายได้ละ8
ครับ
บาท10 บาท
ฮะ
ไปถึงข้างในอะอันละ300เลยนะ
เหรอโอ
เออ โอ้โห
้
ค่าความเสี่ยงมันสูงจริงๆ
มันเป็นคุกอเมริกาวะค่าของเงินมันเลยสูง
<laughs> เงินไทยของเราแข็งแล้วนะ
อากาศมันดีเหมือนในสวิตป่ะวะคุกเนี่ยฮะแหม นะครับ
ร้อนก็ร้อนจะเอาไฟแช็กไปทำอะไรกันเนาะ
ท่านผู้บัญชาการอะไรเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นใครเนี่ยคนเนี้ย ยังบอกนะบอกว่าเนี่ย ไม่ใช่ผู้บัญชาการเรือนจำนะฮะ
อืม
พลตำรวจตรีรณรงค์เนี่ย
นะฮะ
รณอะไรนะ รณพงษ์อ่านชื่อผิด
รณพงษ์
เนี่ยบอกว่างี้ครับบอกว่า คุกติดคุกตลอดชีวิตเนี่ยจิ๊บจอยนะ
<laughs> ครับ บอกถ้าเผื่อ
ผู้ค้าคนหนึ่งบอกเลยนะได้รับการอภัยโทษครั้งต่อไปก็หลุดแล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่า ซีกับผู้คุมหน่อย ก็ได้ลดโทษแล้ว
เหรอ
ผู้คุมก็แจ้งว่าลดโทษได้
อ๋อ เนี่ยพลตำรวจตรีรณพงษ์ทรายแก้วฮะผู้บัญชาการภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่น่าละแบบ
ให้ดูนะฮะชาวบ้านก็ให้กำลังใจท่าน
ครับ
เขาเขียนติดคุกเป็นกันเป็นเรื่องเล่นๆแล้วเนาะ
เหมือนติดแล้วเอ้ยเดี๋ยวก็ออกมาแล้วแป๊บเดียวไปพักผ่อนพักผ่อน
เหมือนไปทัวร์อย่างงี้ป่ะ <laughs> อีกคดีศาลตัดสินจำคุก33 ปี2 คดีติดเมื่อไหร่ก็จะออกมาแล้วเป็นผู้ค้ารายสำคัญด้วย
อืม
เห็นป่ะ
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องของบัวขาว
ครับ หัวขาวให้ไหมครับ
เป็นประเด็นตกค้างเขาคุยกันไปหลายช่องเรายังไม่ได้คุย
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> ข่าวบัวขาวกับค่ายมวยฮะค่ายเอาเปรียบหรือนักมวยไม่ทำตามกฎ
ครับ เออ
นะเพราะค่ายเขาก็ออกมาพูดแล้ว
อ่า
นะแต่วันนั้นนักมวยก็ขึ้นไปใช่ไหมสู้
ใช่ขึ้นไปต่อยที่แหลมบาลีไฮ
บัวขาวก็บอกว่าการชกครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวคนเดียวหรือเพื่อใครแต่ทำเพื่อชาวไทยที่รอดูมันมาจากความดีใจลึกๆที่ได้ชกเพื่อชาติเพื่อชาวสุรินทร์บ้านเกิด และเพื่อพ่อที่มาดูอยู่ด้วยผมดีใจมากที่ได้ชกแม้พรุ่งนี้จะติดคุกก็ยอมคุณผู้ชมคงจำได้
อ่า ครับ
นี่ขอยืมเนชั่นเข้ามาใช้
นะฮะ
ไอ้ดำเซาะกาว
ดำเสาะกาว
นะฮะฉีกสัญญาหน้าจอขอเป็นขวัญใจมหาชน
ครับ
นะคุณผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้ฮะ คือถ้าถามว่าอยู่ข้างนักมวยอยู่ข้างค่ายเนี่ยวันก่อนรายการ
เป็นสรยุทธ์
นั่นนะ
โอ้โห90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อยู่ข้างนักมวยหมด
<laughs> เหลือค่ายมีอยู่ประมาณติ่งเดียวอ่ะ ข้างแบบค่ายมวยมีอยู่ติ่งน้อย
เห็นไหมมันก็เหมือนกับคุณไอสุภเชคุณรู้จักป่ะ
อ่าใช่ที่เป็นผู้จัดการดารา
คุณไอสุภเช ถือกระเป๋า handmade ตลอดเวลานะเห็นไหมผู้จัดการดาราเนี่ยพวกนี้คือผู้จัดการคือสมมติรายได้1
อ่า
ล้าน
อืม
ไอ้นักแสดงได้700,000แต่คุณไอสุภเชนี่ซัดไป
ใช่
300,000แต่คุณก็ต้องมองว่าเขาเป็นคนหางานให้นะ
ใช่
มันก็เหมือนค่ายเหมือนกันค่ายเป็นคนดูแลประคบประหงมนักมวยกว่าจะมีวันนี้
ให้ที่อยู่ที่พักด้วยหนึ่งละ
นะคิดในสองมุม อย่าเพิ่งโกรธเราเดี๋ยวหาว่าโอ้โหคุณจิมมี่ไปเข้าข้างค่ายมันได้คือผมก็อยากให้กำลังให้มองสองมุม
แล้ว อืม
แล้วลองคุยกันนะฮะว่ายังไง ค่ายกับนักมวยนะหรือแบบ
หรือว่าทางค่ายกดดันมากเกินไปไปดุด่า
ค่ายก็เอาเปรียบไปเปล่านักมวยเขาชกเหนื่อยนะ
เออ สมมติ สมมติมี100 บาทเงี้ยค่ายเอาไปแล้วประมาณ30-40แล้ว
หร
แล้วนักมืวยต้องแบ่งกับผู้ฝึกอีกนะ
อ ของมวยเขาเหมือนดารานะมวยเขา50-50ด้วยมั้ง
แล้วก็ต้องมาแบ่งกับครูฝึกอีกนะเทรนเนอร์อีก
นะ ฮะเดี๋ยวเบรกแล้วอันที่สามนะครับข่าวนี้ฮะ ปูรถป่า
รดน้ำ <laughs> รดอะไร
ปูรถป่ารถน้ำป่านี่ครับนี่เป็นหัวข้อข่าวใหญ่เลย
<laughs> รดน้ำ
ข่าวนายกปูจะไปรดน้ำป่าประเทศไทยจะเย็นลงหรือไม่ปูนำสามรองนายกคิวพบป่า
ครับ อืม
นะฮะไอ้ข้างล่างอะไรนะ
เออ
แมวตัดหางสุเมธ
อ่า
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเบรกก่อนครับช่วงหน้าคุยกันครับ
<laughs> ครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ตรงเส้นขอบฟ้า คือสัญญาณว่าชีวิตต้องการ